สวัสดีครับวันนี้เรา
เอาก็นะครับ มาดูบัว
ดูบัวนะครับ
กอบัวกับนี่ไงนั่นมันอยู่นั่นไงนี่ไงสีส้มนั่น
มาเราไปดูกัน
สีส้มเลยแต่ว่าใจตรงกันแล้วเพิ่นจะให้เรา
โอเค แล้วเราก็มาถึงสระบัวแล้วนะครับซึ่งน้ำตื้นทีเดียวนะครับ
ได้ข่าวว่าพี่ตองร้อนใช่ไหม
ขอไปโรงเรียนโอ้ย
ใส่เพิ่นอยู่ใส่คือยังเพิ่นเห็นอยู่
เออถามข้าเจ้าก่อน
แม่ค่ะเอา วันนี้ต้อง
ตา
นี่นะครับคนที่จะลงก็คือคนที่สวยที่สุดนะครับ
เฮ้ยอ่ะช่อง YouTube ไปติดตามฉันเดี๋ยวนี้เลย
ช่องอะไรครับช่องอะไรฝากได้ฝากได้
พชรพาเที่ยวค่ะ
อ่า
ฟังหน่อยเพิ่นบอกยัง อันว่าสิมาขออันกอบัวไหมครับ
ขอบคุณมากครับที่ลงให้
ครับผม เลิกอยู่บ่ครับ
<laughs>
บ่เลิกแม่นบ่
เราจะไปเอายังไง
ลงจังไดล่ะ
ถอดกางเกงครับ ถอดกางเกงครับ มัก
ทางคุณเลิกบ่ครับทางคุณ
เราไปดู
เลิกบ่
บาส ได้อยู่แม่
กูก็สูนะสู
แม่ลงเลยแม่
มันกับสิวัดตรงเรียงตรงนี้
ฝากแน่
เราชนะเธอเปียกแล้วอ่ะ
ผู้กล้าของเรากำลังลงไปเอาบัวนะครับ
คุณพี่เจไปเอามาจกไหมพี่เจ
ลึกไหม
ยาย
เขาได้ไหม
ยกก็ไปลึกๆครับผมเคยเอาอยู่
ต้องเอาปักจกไหม
บัว เขาเรียกกันว่าบัว แม่แม่ แม่ผลมาแล้วแม่
ผลมาแล้ว
แม่ผลมาแล้ว
นี่ต้องใช้จังไหนดิ
ไปเอาเสียม
แม่ผลมาแล้วแม่เราจะทำยังไง แม่ผลมาแล้วเราจะทำยังไงแม่ ผลมาแล้ว
เป็นจังไหน
เห็นยังไงเขาไปเถียงสิ แม่ผลมาแล้วเปียก
เอามีคันหูเหรอ
มันมาแล้ว
แม่มึงจะเข้าร่มแม่ไป
ไปนั่งก่อน ไปนั่งรถคุณแม่ไปนั่งรถเร็ว
พี่ผักมาแล้ว ตอนนี้เราไปไหนไม่ได้นะครับฝนตกแรงมากนะครับวิ่งมาเมื่อกี้เกือบตีลังกานะครับ แม่ฝนแรงมากเลยแม่ นี่
ได้อยู่ได้อยู่
คุณผู้ชม
นี่กองน้อยๆนี่มันสิเกิดได้ผมว่า
อยากบอกว่า คุณไม่น่ามาเจออะไร
เปิดแอร์แน่ใช่ไหม
คุณจะรออยู่ไส
คุณจะ โอ้ย
โอ้
นี่ มาดูผลงานครับ สมต้อมกับสมตอง
ชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันนั่งไม่เอาตีนซินอย่าถ่าย
เอาข้างบนเอาข้างบน
ฉันนั่งไม่เอา
นั่นไงได้แล้ว เราจะต้องได้คลิป
เธอลอยน้ำน้ำแน่เจ
เพื่อคนดูเพื่อคนดู
ลอยน้ำนะ ลอยน้ำ แม่กูเจ็บขาค่ะ
ภาพหลังจากเกิด อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ การหล่นทับสระบัวอันนี้คือสภาพขาคน ช้ำ
เธอดูดิแต่เบิ่งมันสีแดดปืดปืดปืด
อันนั้นคือพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ กำลังทำการเก็บบัวออกมาอย่างละเมียดละไมนะครับ
ก็คือใส่ข้ามสวยแต่ละเมียดละไม
แม่ลองเดินแล้วก็ลื่นใหม่สิแม่
ไม่อยากฝากเลยฉันลื่นนี่จังไงเป็นเพราะรองเท้าอันนี้ล่ะ โอ๊ย
ดูสภาพ
สมมาบ่เคยมาให้มาหน้าน้องสัว
ดูสภาพ
โอ๊ย
แม่ระวังตกน้ำแม่
เจ็บ บ่ได้เจ็บอีเด่นเนี่ยถ้าเบิ่งมืออื่นหัวเข่าพี่สิซ้ำปืดๆเด้อ
ดูสภาพอันนี้เข่า
โอ้
ลื่นจริงแม่กลับไปลื่นใหม่หน่อย
ตอนทำเป็นเธอไทย
พลาดมากเลยไม่เอาโทรศัพท์ลงมาเมื่อกี้นะแม่ ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ลงมาวะ นี่นะครับพนักงานกำลังลงไปนะครับ
ขาพี่สิแบบปืดๆถ้ามีข้างต่ำระวังแหล่เด้
เวลาปกติ
ขึ้นมาแล้วนะคะก็ขึ้นมานะคะอันนี้
มันจะได้ นี่เป็นบัวนะครับ
เอาเร็วๆวิดีโอหน่อย อันนี้
เอาบัวไปปลูกนะครับนี่ครับบัวครับบัวเพราะยายอันนี้อยากได้ ยากน้ำคนอื่น
พี่เจจะกินอะไร
ยากกับคนนี้แล้วก็ยากกับคนนี้แล้วก็ยากกับคนโน้นด้วย
พี่เจ พี่เจเจ
แล้วก็ยากกับคนนี้ด้วย ยากไปหมด
พี่เจเจนะ
เอาเข้าเลย